สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับพวกเราสองสาวสุดฮอต
สุดฮอต
สุดฮอต
ค่ะพี่กวางค่ะ
พี่ข้าวฟ่างค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไรกันคะพี่ข้าวฟ่าง
วันนี้พี่ข้าวฟ่างจะพาพี่กวางไปชมโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ค่ะ
โอ้น่าตื่นเต้นจังเลย
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเราไปกันเลยเย้
เย้
ค่ะพี่กวางตอนนี้เราก็มาเริ่มกันที่อาคารแรกเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อาคารหนึ่งค่ะ
อ๋อแล้วอาคารหนึ่งนี่มีอะไรพิเศษบ้างเหรอคะพี่ข้าวฟ่าง
อาคารนี้นะคะก็จะมีห้องผู้อำนวยการ ห้องธุรการ
อืม
ห้องพัสดุและห้องเลขาค่ะ
อืมแล้วพี่กวางก็ได้ยินมาว่าตึกเนี้ยเรียกว่าตึกวิทย์ด้วยใช่ไหมคะ
เอ๊ะทำไมเขาถึงเรียกว่าตึกวิทย์เหรอคะ
เพราะว่ามีหมวดวิทยาศาสตร์และห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์มากมายเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พี่กวางคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อาคารสองค่ะ
อ๋ออาคารนี้ได้ยินว่ามีห้องเรียนพิเศษสองโครงการเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีห้องเรียน เอ็ม อี พี และ ที เอส แอล ค่ะ
แล้ว เอ็ม อี พี กับ ที เอส แอล นี่ย่อมาจากอะไรเหรอคะ
เอ็ม อี พี ย่อมาจาก Mini English Program ส่วน ที เอสแอล
อืม
ย่อมาจาก Talent Student in Languages ค่ะ
อ๋องั้นก็แสดงว่าเป็นห้องสอนเกี่ยวกับภาษาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่อาคารสองนะคะ ยังมีหมวดภาษาอังกฤษ หมวดภาษาไทย และห้องวิชาการด้วยค่ะ
มีห้องยีลิกด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
เย้
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่อาคารสามแล้วค่ะพี่กวาง
แล้วอาคารสามนี่มีนักเรียนชั้นมไหนเรียนบ้างคะ
อาคารสามนะคะ ก็จะมีน้องๆมหนึ่งเรียนค่ะ
อืมแล้ว มีความพิเศษยังไงบ้างคะอาคารนี้
ค่ะ อาคารนี้นะคะ ก็จะมีหมวดคณิตศาสตร์ หมวดสุขศึกษาและพละศึกษา หมวดสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม มีธนาคารออมสิน แล้วก็มีห้อง To be number one ด้วยค่ะ
อ๋อแล้วได้ยินมาว่าอาคารนี้มีห้องนาฏศิลป์แล้วก็ห้องดุริยางค์แล้วก็ห้องคอมพิวเตอร์ห้องโสตด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะพี่กวาง
โอ้ค่ะ
ค่ะ
เกิดแล้วเหรอ
พี่กวางคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่อาคารสี่แล้วนะคะ
โอ้ยแล้วอาคารสี่นี่มีนักเรียนชั้นมไหนบ้างเหรอคะ
มีน้องๆมสองและน้องๆมสามค่ะ
อืมแล้วมีอะไรพิเศษอีกไหมคะ
มีค่ะ อาคารสี่นะคะ ยังมีห้องปฏิบัติธรรมของหมวดสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่กวาง
เหนื่อยมากๆเลยค่ะ
เหนื่อยแต่ก็สนุกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่อาคารห้าค่ะ
อาคารห้าแล้วมีนักเรียนชั้นมไหนบ้างเหรอคะ
ที่มีพี่มสี่พี่มห้าเรียนอาคารอาคารนี้ค่ะ
อ๋อได้ยินว่าอาคารห้านี่เป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรามองมาจากด้านนอกนะคะ ก็จะเห็นอาคารห้าเป็นอันดับแรก และอาคารห้าก็กลายเป็นจุดเด่นหรือสัญลักษณ์ของโรงเรียนเราเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่อาคารหกแล้วนะคะ
อ๋อแล้วอาคารหกนี่มีความพิเศษยังไงบ้างคะเนี่ย
อาคารหกนะคะ มีห้องทะเบียนวัดผล มีห้องประกันคุณภาพการศึกษา และห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชาค่ะ
อ๋อเราได้ยินมาว่าเป็นห้องเรียนของห้องพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ห้องเรียนพิเศษที่เรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นะคะ มีอยู่สองห้องสำหรับน้องๆมต้น เขาจะเรียกว่าห้อง ที เอส เอ็ม พี่ๆมปลายเรียกว่าห้อง จี ซี ค่ะ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อาคารเจ็ดอาคารใหม่ของโรงเรียนเราค่ะพี่กวาง
หุยอยากไปดูจังเลยค่ะ
งั้นเราข้ามทางไปดูกันเลยค่ะ
เฮ้ยนี่ไงวิธีข้ามถนนอย่างถูกวิธี
ฮะ จริงเหรอคะ
ใช่กันเราก็ไปกันเลยวะหนึ่งสองยก
ตอนนี้นะคะ พี่ก็ฟังกับพี่กวางก็มาอยู่ที่อาคารเจ็ดกันแล้ว เรามาด้วยวิธีอะไรคะพี่กวาง
ข้ามถนนอย่างถูกวิธีค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเราไปชมข้างบนกันเลย ตามมาค่ะ
อาคารนี่คืออะไรเหรอคะ
นี่คือ Digital Library ค่ะ
แล้วมันมีอะไรบ้างเหรอคะข้างในนี้
มันเป็นห้องสมุดสุดทันสมัยของเรียนเรานะคะ ข้างในก็จะมีคอมพิวเตอร์มีหนังสือเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อุ้ยอยากไปเข้าไปดูจังเลยอ่ะ
อยากค่ะพี่กวางอยากค่ะ
You are not ready. Here we go. Uh. Uh.
เป็นยังไงบ้างคะพี่กวางสำหรับการทัวร์ทั้งเจ็ดอาคารในวันนี้
สนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยด้วย เอ๊ะว่าแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเหรอคะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ลานธรรมนะคะ เป็นลานศูนย์รวมจิตใจของพวกเราชาวกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พวกเราสองสาวสุดฮอต
สุดฮอต
สุดฮอตพี่เขาฟังและพี่กวางขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ